ป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เหนื่อยกูเหนื่อยกูเหนื่อย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้ยแหกหนึ่ง
เหี้ยกูเหนื่อย
แหกหนึ่ง
ไอ้เหี้ยแหลกก็หนึ่งเออ เรียบร้อยแหลกก็สอง
โอ้แหกแหกโอ้ตายสองโอ้ตายรัวๆ
เฮ้ย
แตกรัว
แตกรัวๆเอาไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เป็นห้องอะไรอะ
นี่ตามมาตามมา
รอด้วย
เดี๋ยวเข้าแล้วเข้ามาในนี้เข้ามาในนี้เข้ามาในนี้เร็ว
รอมาด้วย เฮ้ยผีมันจะมาไหมเนี่ย
เหมือนเราต้องหาสักอย่าง
ไม่แน่ใจ
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรนั่นน่ะ
อะไรอย่าบอกนะเองเจออะไร อ้าว
เมื่อกี้เห็นอะไรดำๆตามหลังอยู่
อ้าวเหี้ยแล้วผีตามหลังว่ะ ไอ้เหี้ยชิคเก้นไอ้เหี้ย
ผีนิก ผีนิก
ผีนิก้า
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 ยานิโกโหนิก้า
เออ มีหมดเลยคนบูลลี่ผีอ่ะผีนิกกี้อ่ะ
อันนี้ไม่ใช่
บุรีสีผี
เฮ้ยนี่ไงเปิดวาล์วเราจะเปิดมาตรงนี้
เฮ้ยนี่ว้าว
นี่ไงกด E ก็ไม่ดู
และพี่เราต้องไล่เปิดที
ฮะ
เออ
ละห้องพี่ตอนเนี้ย
เราต้องหนีผีกัน
โอเค ไปก็ไปกัน
เออ
แล้วเราต้องไล่เปิดใช่ไหมแล้วก็ออกจากตรงนี้เลยอย่าบอกนะออกไปเจอผีอ่ะ
ใช่
เราต้องออกจากที่นี่
ใช่แล้วสกูบี้
แจ็คไหนวาวหาไม่เจอ
ว้าวเอ้ยตรงนี้อะไรอ่ะแม่งเหมือนหอย
เอ้า ทำไมฉันออกมาคนเดียว
แม่งเหมือน นะเนี่ยโอ่งของแม่นาคอะ
อุ้ยเหี้ยผี
เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยวิกกี้แม่งเหมือนโอ่งแม่นาคมากเลยตรงเนี้ยเห็นไหม
โอ้ย
<laughs> โคตรใหญ่อ่ะ
ไอ้นาคจ๋อ
มันใหญ่มากเลยอ่ะ
โคตรใหญ่
ไปนู่นนู่นชิคเก้นอยู่นู่นไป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 
โอ่งเท่าตัวผมเลย
อุ้ยแต่แบบจำแบบบรรยากาศคล้ายๆเดอะบิมบิกนะ
โอ้ ย
คล้ายๆแต่ดูสนุกแต่ดูสนุกจริงอ่ะ
เหมือนเลย
โอเค
อันนี้ไงเจอวาวเจอวาวไอ้บักควายเลย
ว้าวใช่ไหม เปิดเลยเปิดเลย อู้เหนื่อยเหนื่อยโอเค อุ้ยน้ำไอ้เหี้ยน้ำแตก
ใจก็ห่ำ พี่แม่งใจก็ห่ำอะไรนะ
<laughs> เฮ้ยใจเย็นดิอย่าพูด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 ไม่ดีไม่ดี
อืม เบิ่มเบิ่ม เบิ่มเบิ่มนะ
มันเริ่มเลยนะครับเนี่ย จะเปิดต้องเปิดวาล์วหกต้องเปิดวาล์วหก
อ๋อ รู้แล้วพี่ รู้แล้วพี่
วาล์ว เดี๋ยวจะเข้าจะเข้า
มันต้อง มันต้องการให้เราไอ้นี่เปิดน้ำให้ท่วมข้างใน
ใช่นั่นแหละเราต้องเปิดน้ำไปท่วมเอาตอนนี้เราเปิด2วาล์วแล้วใช่ไหมหรือ3วาล์วเราเปิด3วาล์วแล้ว
อะไรนะ ไม่รู้พี่
เราต้องเปิดอีก3วาล์ว
อุ้ยเชี่ยมืดเอ้ยเอ้ยโดนอะไรอะ
อะไร
โดนอะไรไม่รู้
อะไร
เปิดมาแล้วสามวาล์วพี่
โอเคเหลืออีก3วาล์วระวังนะ
ตอนนี้เปิดยัง
ตรงนี้เปิดแล้วตรงนี้เปิดแล้วตรงนี้เปิดแล้ว
ยังด้วยนะ
เออ
โอเคเข้า
เอา
เราจะยอม
เปิดเข้าไป
เข้าไปดูดิ <laughs> เข้าไปเช็คเข้าไปเช็คเออเปิดแล้วนี่ไง
โอ้
อุ้ย
อะไรก็ลอง
มันเปิดแล้ว
กูบี้ต่อใครอะ
สกูบิ
โอ้ ผีหอยผีทอก โอ้
มันเปิดแล้วตรงนี้มันเปิดแล้วกลับออก้
โอ
ใจเย็นสิสกูบี้ไอ้นี่เกมผี
กูบี้โดนผีเด้าตูดไอ้เหี้ย
เอ้ย
เอ้ยอย่าผีเกย์เหี้ย
ผีเกย์
ผีเกย์เหี้ย
ผีเกย์
โดนผีเด้าตูดเฉย
โดนผีเข้าหลังไอ้เหี้ยไอ้สกูบี้เราไปเช็คข้างหลังกันดีกว่าเว้ย
เฮ้ยโอ้โหมีห้องต่อด้วยนะจัดไป
นี่ไงห้องต่อเออนี่ไง
เอาไอ้ที่นี่ทางออกหน่อยสัตว์แม่งรอกู
โอ้ไม่ใช่มันไปทางอ้อมแล้วเราจะไปทางไหนอะเราก็ไปตรงนี้แล้วอะ
เฮ้ยทำไมจอดำ
ฮะ
เอาวิ่งจนเหนื่อยเหรออ๋อมันวิ่งจนเหนื่อย
เออ
เหนื่อยเหนื่อย
ได้เหรอ
ถ้าวิ่งเหนื่อยมันจะจอดำใช่
โอ้ย
ระวังเลยนะ
โอ้ยสี
เฮ้ยตรงนี้เราไปยังวะ
ขอบแดง
ตรงนี้เราไปยัง
พี่ครับ ตอนนี้พี่
ตรงไหน
อะไรอ่ะ
นี่
อะไรอะ
โอ้ยอะไรซ่าๆเนี่ย
ฮะ
ผีจะมาจำไหมเนี่ย
ไหนไหนไหน
ไปไงวะเนี่ย
นึงนะดูไอ้มิกกี้ก่อน
ผมอยู่อันเมื่อกี้อะที่มันมีชั้นหนังสือเยอะๆเลย
อ๋อ อ๋ออ๋อนี่มันอย่าบอกนะที่เดิมเฮ้ยไม่ใช่ที่เดิมดิที่ใหม่
อ๋อ ไม่ที่ใหม่ที่ใหม่ตอนนี้ผมหมุนวาล์วแล้ว
อุ้ย โอเคหมุนวาล์วใช่ไหม โอเคแล้วเปิด
โอ้ยเหี้ยตัวอะไรเดินมาเฮ้ยตัวเหี้ยอะไรเดินมาโอ้ยเหี้ยคนนี่หว่า
อะไร อะไร อะไรพี่เอง
ไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
อุ้ย
อุ้ย
ไอ้เหี้ยกูเจอไอ้เหี้ยกูเจอ
อุ้ย เอ้ยเหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ย
อะไรข้างบนเกิดอะไรขึ้นข้างบน
เจอเจอ เจอ
ตัวอะไร
ตัวอะไร
มา
เจออะไร
ไอ้เหี้ย
อะไรวะ ตัวอะไร
ไอ้เหี้ยแม่งดักผมอยู่อะ
ไหน
เมื่อกี้เลยมันดักอยู่เมื่อกี้ลงไปเจอเลยอะ
ไหน
ไหนวะ
ไปเจอแล้วเหรอ
เออไปเจอเหรอไหนอะ
ตัวอะไรอะ
ตัวอะไรวะ
ไหน
อือหือ
มาดิวะ
ไหนอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
กูห้อยพระนะ
เออห้อยพระ เหี้ยห้อยพระ
พี่ตอนนั้นพี่กำลังหมุนวาล์วอยู่มั้งผมลงมาหาพี่ไงแม่ง
เออ
jump scare ผมเลย
อ๋อมันจำถ้ามัน jump scare ไม่มีอะไรหรอกทั้งนั้นน่ะ มั้ง มิกกี้อันนี้มัน
อะไร
ที่เดิมไหม
มัง
ที่เดิมเปล่าวะ
อุ้ยตรงนี้ไอ้ยตรงนี้ประตูทางออกเหรอ
ไม่น่าใช่
เจอ เฮ้ยไม่ขึ้นไม่ได้อะ
เออ น่าจะทางออก
อืมคงงั้น แล้วก็ไปกันเถอะ
เหลือ
ทางออก
แล้วเรา
จุดละ
ทางออกทางออก
ออกทางไหน
เหลือจุดเดียว พี่เหลือจุดเดียวพี่เหลือจุดเดียว
โอเค
โอเคจุดเดียวใช่ไหม แล้วผีอยู่ไหนวะ
แค่จุดเดียวแล้ว
ผีอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
หาริมริมมาพี่
เออไม่เห็นผีเลย
ไปหาริมริมดิไอ้เหี้ย
ถ้าริมไม่เจอก็ต้องเข้าประตูอะ
คงงั้น หรือว่ามันจะซ่อน
กระโดดไม่ได้
หรือว่ามันจะซ่อนอยู่แถวนี้เออนี่ไงหรือเปล่าวะเออนี่เจอ นี่แหละนี่แหละ
มันกระโดดไม่ได้พี่โคตรเหี้ยเลยพี่
โอเค เปิดแล้วเปิดแล้วอะไรอ่ะโอ้โห จับลูกบุญเฮ้ยเฮ้ย
หมดแล้วสินะ
โอ๊ย
เฮ้ย
จ๋า
เฮ้ยไปได้แล้ว
อุ้ย อุ้ย
น้ำ
อุ้ยโดนผีหลอก
อุ้ย
แตก
แน่เลยขากลับ
อุ้ยอุ้ยไปแล้ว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 
โอ้ยชักกี้ไม่ไหวแล้ว
จ๋า
ชิจ๋า
โอ้
น้ำจะแตก
น้ำไม่ไหว
ยจ๋อ
ไม่ไหวแล้ว เออ
ไม่ให้
ใจเย็นดิไอ้เหี้ยถ้า EP นี้กูจะติดเหลืองมันเนี่ย ไอ้เหี้ยมาออกเหลืองเกิน ไอ้เหี้ยเซ็นเซอร์เยอะเลยเนี่ย
จ๋า
อุ๊ยอะไรอ่ะ
จ๋าน้ำจะแตก
จ๋า
ไม่ไหวแล้ว
อะไรอ่ะ หัวอะไรอ่ะรูปเป็นรูปหัวใจด้วยอะไรวะเออรถมารถมาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ผีเสื้อเหลืองกับสายเหลือง
มึงนะขอดูก่อน
ต้องข้ามถนนสินะ
เอ อ
ขอเดาหน่อย
ต้องหามึงนะเออต้องเดินตามทางไปหาห้อง
เดาหน่อย
ห้องมันจะเป็นห้องเปิดแล้วมีแสงไฟเอ๊ะไม่ใช่ดิ
เดา เดาเดา เดา
มึงใจเย็นดิ
เดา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  <chuckles>
เฮียมึงเดากูนี่แหละ มึงนะเดินตามถนนไปแล้วหาห้องที่มีประตูเปิดแล้วก็จะมีกลวยวางอยู่ข้างๆโอเคไปทุกคน
ข้างหน้าเหรอไงพี่
ใช่ไปเฮ้ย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 ซิกแซก
ซ้ายซ้ายซ้าย ขวาขวาซ้ายซ้าย
ซิกแซกซิกแซก
โอเคซ้ายซ้ายซ้ายข้างหน้า โอเค อุ้ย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 เอาเหี้ย
อู้แตกหนึ่ง
แตกหนึ่งเลย
แตกหนึ่งสวยพี่สวย
โอ้สวยไม่สวยไอ้เหี้ยเราเอาไปแดกโอเค
ร้อยเลย
ขวาซ้ายขวาเอ้ยเว้ยง่ายๆเว้ย
อู้แตกสอง
ง่ายๆง่ายๆเออนะนะ เอาเนี่ยอุ้ยกูเหนื่อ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 ย อุ้ยอุ้ย
เหนื่อยเหนื่อยตายเหนื่อยตาย
ซ้ายซ้ายโอเคขวาขวา อุ้ยซ้ายซ้ายซ้ายขวาขวาขวา ซ้าย อุ้ยอุ้ยอุ้ยซ้ายขวาซ้ายเอ้ยเออ
เนี่ย ห้องนี้ปะ เอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
ไหนไหน
อ๋อ พี่ไปเป็นกิโลแล้ว
ไหน
โอ้พี่เลย
โอ้โห เอ้ยเลยว่ะ
มาแล้ว
เอ้ามันเข้าได้เหมือนกัน
อยู่ข้างหลังนี่เอง
เฮ้ยมันก็เข้าได้เหมือนกัน
เอ้า
อย่าบอกนะเข้าได้ทุกห้อง
เอ้าแล้ว อันไหนทางไปต่อ
หรือว่ามันต้องไปเรื่อยๆหรือเปล่าวะเพราะว่ามันห้องมันเปิดได้อะเนี่ยห้องเนี้ย
เจอเจอเจอไอ้เหี้ย
อ๋อตรงนี้ไม่ใช่ทางไป
เฮ้ยเจอเจอแล้วเจอแล้วเฮ้ยพี่มาหาผมหน่อยพี่
ไหน แป๊บนึง
มาหาหน่อยมาหาหน่อย
แป๊บนึง
ก็ลงไป
โอ้ยขากลับที่เคี้ยมากเลยเนี่ย
เจอเจอเจอ
มาแล้ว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 
แป๊บนึง
อย่าเพิ่งเปิด
อุ้ยเหี้ยตัวเหี้ยอะไรน่ะ
เออไหน
อย่าเพิ่งเปิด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 
ไหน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 อยู่ไหนอยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
ตัวเหี้ยอะไรนะ
พี่มาเลย
อยู่ข้างล่าง
แป๊บนะอยู่ไหน
ไปไหนละ
มันรอบไม่ได้
พี่ย้อนพี่เดินย้อนกลับมา
พี่ตายหาเมื่อกี้เลย
ไปไหนแล้ว
เครือกับหมาเองอะ
เอาเหรองั้นก็เดินเดินตรงไปเดินสวนรถไป
ห้องไหนห้องไหนออก มารับหน่อยออกมารับหน่อย อยู่ไหนอยู่ไหน พี่ลบ
นี่ทางนี้ทางนี้
ไหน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  เดี๋ยววะเฮ้ยเฮีย ออกมารับออกมาหน่อยให้เห็นชื่อหน่อย อ้าว
โอ้ยเหี้ยใครบีบแต่
ไอ้เฮียตายหาหมดเลย ไหนอะ
อ่าพี่เดินสวนรถมาเรื่อยๆเลยผมอยู่ทางฝั่งซ้าย
โอเค โอ้ยโอ้โอ้
ชิดซ้ายไว้ชิดซ้ายไว้
โอเคโอเค พี่พยายามวิ่งอยู่เออเออ เฮ้ยชุบ
เซียนเซียน
เฮ้ยชุบเป็นไงหลบเก่งไหม เฮ้ยชุบอะชุบอันน่ะอันน่ะ
หลบเก่งมากว่าแต่ทำไมเราไม่ปีนรั้วแล้วก็เดินตรงๆมาเลย
นี่ เออนั่นดิ โอเคห้องนี้ใช่ไหม
ปีนไม่ได้พี่
อ๋อห้องนี้เหรอเฮียอะไรวะน่ะ
ได้
อุ้ย อุ้ย ตัวอะไร
อุ้ยเมน
เขาเปิด
ครับพี่
ใครอ่ะ
รายการ
เมนใครอ่ะ
ตัวอะไรก็ตัวอะไรเปิดเลย เปิดได้ไหม
เปิดได้ไหม
อย่าเปิดประตูอย่าเปิดประตู
ถ้าเปิดเป็นไง
ไม่รู้มันบอกอย่าเปิด
เดี๋ยวเปิดดิเปิดดิ
จะเปิด เปิดได้เหรอ
เปิดดิ
ทำไมผมไม่เห็นอะไรขึ้นเลย
นั่นดิ
โอเคมันเปิดได้
อ่ะเปิดดิ เปิดเลย
โอ้พี่จะเปิดอยู่เหรอตัวอะไรสั่นๆอยู่ข้างในอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเราต้องเปิด อ้าว
อ้อ
ผมให้เกียรติอ้าว
อ้าวเหี้ยไก่กูจะตายห่าไปแล้ว
เอ้ยแตกหนึ่งผมให้เกียรติตากล้องเปิดอ่ะ
โอเค ตัวเหี้ยอะไรสั่นข้างในวะ
เอ้ย เดี๋ยวผมเปิดแล้วพี่ก็เบิ่งดูนะ ดู
อุ้ยเฮีย
เดี๋ยวเปิดแบบหลับตาเลย
อุ้ยเฮียอย่าเปิดประตูอ๋อมันเปิดไม่ได้
อ๋อเปิดไม่ได้เหรอ
ใช่
ไม่ตัวผมบังหรือเปล่า ไม่บังละ
เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้โอเค
เปิดไม่ได้
โอเคไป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 
ซ้าย ขวา
ไอ้เราก็ต้องไปอย่างนี้อยู่ดี
ซ้ายขวา
อุ้ยขวาซ้าย
ซ้าย ขวา
ขวาซ้าย ค่อยๆไปขวา ซ้ายโอเคขวาซ้าย
Don't open the door
ห้องซ้ายเนี่ย
แล้วก็ขวา
พี่เช็คทีละห้องพี่
ได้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 เช็คทีละห้อง
เช็คทีละห้อง
โอเคต้องเช็คทีละห้องห้องนี้ไม่มีอะไร ไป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 
ห้องนี้ไม่มีอะไร
โอเคขวาซ้ายมันจะจบไหมนั่นน่ะสิไอ้เหี้ย
ยังไม่จบอีกเหรอ
ตรงนี้ล็อก
แม่งเอ้ย
อันนี้ล็อก
อันนี้ไม่มีอะไรห้องนี้ไม่มีอะไร ปึ๊บขวา ซ้ายโอเค เฮ้ยรถมาอ้าหน้าไม่แอบกูหรอก ไม่มีอะไรอีกแล้ว ห้องว่างเปล่าอุ้ยชุบ อุ้ยเออไม่แอมกูหรอกเป็นไงไวพอเว้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยเอาไอ้
ไว
เหี้ยเอ้ย
อุ้ยรถซ้อนรถซ้อน
ไอ้เหี้ยรถซ้อนไอ้เหี้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้าว
รถซ้อน
ใครหลบ
เอา
อุ้ยพี่ใครหลบ
โอ้เสียงร้องแหม
โอ้โหเสียงร้องโคตรอนาถ
อุ้ยโอ้
โอ้เรียบร้อยเลยอ่ะ
รอดแล้วเหลือพูดรอดคนเดียว
เฮ้ยกลับมาวิ่งใหม่เลยไอ้ไก่กับคนโอ้ยโอ้ย
เอ้ยเหี้ยตายได้ไงวะ
โอ้ยเหี้ยโอ้ย เสียงโคตรอนาถอะ โอ้ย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 
เสียงอนาถมาก
แล้วทุกคนแม่งเหยียบเต็มวิดเลยนะไม่มีใครเบรกเลยนะโอ้ยโอ้ยโอ้ย เหี้ย
มันไม่เห็นเราหรือเปล่าพี่
เออโอ้โหเยอะโอ้โหโอ้โห
อุ้ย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 
โอ้โห
โอ้ยซิกแซกเยอะจัง
ถี่จัง
ซิกแซกเยอะมากอือหือ
อุ้ยถี่จัด
อือหือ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 แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
อุ้ยพี่มันมาถี่จัง เหนื่อยกูเหนื่อยกูเหนื่อย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้ยแหกหนึ่ง
เช็คกูเหนื่อย
แหกหนึ่ง
ไอ้เหี้ยแหลกก็หนึ่งเอออ้าเรียบร้อยแหลกก็สอง
โอ้แหกแหกโอ้ตายซ้อนโอ้ตายรัวๆ แตกรัวๆ
แตกรัวๆเอาไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
โอ้
โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ย
โอ้ยระวังนะครับระวังนะครับท่านผู้ชมครับ
เฮ้ยเก็บ stamina ไว้ด้วย
ท่านผู้ชมครับ ไอ้ ท่านผู้ชมครับครั้งนี้ผมอาจจะขำมากเลยนะครับเนื่องจาก มันขำจริงๆโอ้โหนั่นไง
เออโคตรอะไร
เกมผีเกมอะไร
ไอ้เหี้ยคนดูก็คงขำตายหาแล้วตอนนี้
ไอ้เกมผีไม่ได้มาเล่นผี
เกมผีที่ไม่ค่อยเจอผีอ่ะไอ้เหี้ยโอ้โหมึงอย่างงี้โอ้โห
แม่งเล่นรถ โดนรถเล่นนะ
ไอ้เหี้ยรถเยอะโอ้
โอ้ยมาอีก โอ้ย
โอ้ออกขวาก่อนดิไม่ไหวว่ะ
เฮ้ยเจอบันได
ทำไมมัน
ไอ้เหี้ยมันเดินข้ามที่จริงมันสามารถเดิน
ทำไมมันไม่ให้ปีนรั้วข้ามไปได้วะ
นั่นน่ะดิไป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  เฮ้ยไม่ไหวก็พักนะไม่ไหวก็พักก่อนนะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยโอ้โห
เซียนเซียนเซียนจุ๊บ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 
เสียจุ๊บจุ๊บจุ๊บนี่นี่ เฮ้ยหลบซ้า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 ย
เหม่งจุ๊บเหม่งมีอะไร
โอเคเปิดไม่ได้ โอเค ประตูปิดอยู่
เฮ้ยโอเค ถึงละ
ไป อุ้ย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 
อ้าวซ้ายไม่มีอะไรอ้าวพี่ลองไปเปิดขวา
อุ้ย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 เกือบอุ้ยขวาเอ้ยทางออกหรือเปล่าอุ้ยไม่ใช่
เฮ้ย อ้าวเยี่ยม
อุ้ยอะไรอะทำไม โอ้โหห้องอาบน้ำเหรอเนี่ยขาวจั๊วะเลย
เอาห้องเอานะ
ใช่ห้องอาบน้ำ แต่เปิดไว้ก่อนเปิดไว้เปิดไว้
เปิดก่อนใช่ไหม
เผื่อจะมีอ้าว
เอ้าตายได้ไงวะ
<laughs> เย้ย
เอาเหี้ยตายได้ไงวะเอ้ยเดี๋ยว
มิกกี้ไม่นะ
ห้องอาบน้ำพี่มันมีสัญลักษณ์ขึ้นอ่ะแปลว่าทางไปเหรอ
ฮะ ไหน ไหน
ทุกคนอยู่ไหนครับ
เฮ้ย
ใช่ใช่ห้องอาบน้ำมีสัญลักษณ์ขึ้นเมื่อกี้ผมเห็นอะ
ไหน ทางไปอะไรไม่จะมีอะไรเลย
ทุกคนอยู่ไหน
มันไม่มีข้างในเลยเหรอ
ไป
ไม่มีก็แค่ห้องอาบน้ำธรรมดา
อ้าวเหรอ
พี่สังเกตละเอียดหน่อยพี่
โอเค
เฮ้ยเจอแล้วเจอเขียวๆข้างหน้าใช่ไหม
เออนั่นแหละนั่นจะสีเขียวนั่นตรงนั้นแหละ chicken ระวัง chicken เออ เออ
เน้น
หลบกัน
เน้นเดินช้าๆโอ้ย
โอเค เอ้า
อืมใครตายอะนะ
ไอ้เหี้ยมึงผ่าน
อุ้ยเหี้ย
เหี้ยอะไรสองคันไป
ยิ่งใกล้ยิ่งใกล้แม่งยิ่งเยอะไอ้เหี้ย
เอ้าคันเมื่อกี้ใช่ไหมที่ผ่านมาอู้
เออ
เพิ่งเจอเลย
โอ้ โอ้โอเคถึงแล้ว โอ้ยยังไงห้องนี้เจอแล้วเออผ่านแล้วเว้ย
โอ้รอด
โอ้โหเสีย
โอ้ใครตายแล้วนะ
งไม่โคตรโหยหวนอะ
เออโอ้เอาที่จบแล้วเหรอ
อะไรอ่ะ ฮะยังต้องดำเนินการต่อ
เอามีแค่นี้เหรอ
อ้าวมีแค่นี้เหรอ อ้าว ขอบคุณสำหรับการเล่นอ้าวจบแล้ว โอ้โหเพลงเกมนี้ไม่สามารถทำได้หากไม่มีคุณนะ อ้าวจบแล้วโอ้โห
เหรอ
เฮ้ยแต่เกมมันดีนะชอบเกมดีจริงแบบเนี้ย The นะแบบ The Human อ่ะเออใช้ได้
เด็กรู้ไหมใช่ภาพสวยเหมือน The Mimic แต่สั้นกว่า
สวยเหมือน Mimic แต่ว่ามันดูแบบมันเล่นกระชับดีกว่าเออ ยังต้องดำเนินการต่อ
ใช่
มีภาพต่อแน่ๆผมรอเล่นเลย รอขอบคุณสำหรับการเล่นครับ คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับจากการมาเล่น Roblox Map The Human นะครับผมใช่ไหมทุกคน
ใช่แล้วครับ แมปโคตรน่า
เสร็จแล้ว
<laughs> เรียกชื่อแมปผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ
อ๋อ
เนื่องจากเพิ่งเจอแบบนี้เป็นครั้งแรกครับก็เลยมาเล่นกันก็เลยมา cast กันนะครับผมเฮ้ยครับผมแบบนี้ก็ค่อนข้างที่สนุกนะครับชอบมากชอบจริงอารมณ์เหมือนเล่น The Mimic เลย
ก่อนไปก่อนไปพี่ก่อนไปอ่านเตอร์ผมหน่อย
อะไรก่อนไป
ไอ้ไก่
<laughs> ไอ้ห่าเอออ่านอย่าอ่านแล้วอ่านอย่าอ่านแล้วก็ไม่ดีนะครับไม่ดีนะครับเด็กๆหนูๆไม่ควรดูนะครับโอเคครับผมแบบนี้ผมค่อนข้างชอบนะครับ
กลับไป อ๋อแบบมันชื่อ The
เออ
Hatman
นั่นแหละ
ชายใส่หมวก
นั่นแหละ
Hatman
โอเคครับผมแบบนี้ผมค่อนข้างที่จะชอบนะอารมณ์มันเหมือนเล่น The Mimic เลยเนาะทุกคนใช่ไหม
แน่นอน
นั่นแหละ
ต้อง
โอเคผมหวังว่าอาจจะมีภาพต่อครับผมก็รออยู่โอเคครับผมใครดูคลิปนี้จบขอกราบคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ยังกดไลค์กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ EP หน้าจะเป็นอะไรก็ติดตามไปแล้วผมเราสามคนขอลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายจ้าเฮ้ยเด็กนั่นน่ะมาดีมาดีครับ
บายครับ บ๊ายบายครับ ขอเจ้าด้วย